มะลิวัลย์แหล่งคุณธรรมลือลั่นหลวงพ่อบุญเสริม งามเลิศผ้าพื้นเมือง นี่คือคำขวัญประจำบ้านมะลิวัลย์ตำบลสวนกล้วย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งการเรียนรู้ที่น่าสนใจ มาเริ่มต้นกันที่ Champ ทอเสื่อกกวัสดุธรรมชาติ ทอเสื่อกกจากต้นกกวัสดุธรรมชาติ โดยนางจิตราเวียงคำ ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนจำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ ห้า คน มีทั้งเสื่อปูนอนทั้งปลอกหมอน พร้อมให้คุณเข้ามาเที่ยวชมและเรียนรู้วิธีทำแล้วนะครับ การทอผ้าถือว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกอย่างหนึ่งที่ดีครับ และนี่คือ Champ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยการทอผ้า โดยนางน้ำอ้อยสุขอ้วน ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่าบริการ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ ห้าถึงสิบ คน ส่วนใครเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นมาทางนี้ครับ นี่คือ Champ การเย็บผ้านวมใยสังเคราะห์ ถ้าอยากคลายหนาวคิดถึงเรากอดนุ่มห่มสบาย โดยนางแสงเดือนชัยคุณ ให้บริการวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่าบริการ สี่ร้อย บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ สิบ คน อย่างที่บอกถ้าอยากคลายหนาวมาที่นี่นะครับ พาทุกคนคลายหนาวกันแล้ว เดี๋ยวพามารู้จักกับ Champ สานตะกร้าพลาสติกสารพัดประโยชน์ สานตะกร้าพาสุขใจ โดยนางลัคนาสืบสาร ให้บริการวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ สิบถึงสิบห้า คน มาต่อกันที่ Champ มาลัยกรฝากรัก มาลัยกรคล้องใจ โดยนางวิจิตรมะลิ ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ สิบถึงสิบห้า คน ทำจากผ้าพื้นเรียบแต่ละขั้นตอนล้วนใส่ใจและความตั้งใจจนผลงานออกมาสวย ใครอยากมาชมและเรียนรู้วิธีทำเชิญได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบลวดลายบนผืนผ้าต้องมาที่นี่ครับ กับ Champ ปักแสวเสื้อ ปักเสื้อแสวเสื้อใส่แล้วสวยเก๋ โดยนางทองอมนาคินี ให้บริการวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ ห้าถึงสิบ คน แจ่วถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นของอีสานเราครับ ทุกครัวเรือนล้วนต้องมีแจ่วติดบ้าน และนี่คือ Champ แจ่วบองสมุนไพรใส่ใจคุณ แจ่วบองรสนัวครัวมะลิวัลย์เด้อจ้า โดยนางคำตาสุขอ้วน ให้บริการวันศุกร์และวันเสาร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ค่าบริการ สองร้อย บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ ห้าถึงสิบ คน ดูจากวิธีทำแล้วไม่ยากอย่างที่คิด จะนัวสมชื่อหรือไม่ ต้องมาเรียนรู้และลิ้มลองแล้วล่ะครับ การทอผ้าขาวม้าผ้าพันคอ ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพที่มีวิธีการทำที่พิถีพิถัน เรากำลังอยู่กับ Champ ผ้าขาวม้าพันคอสวยใสถูกใจคุณ โดยนางวันทาบุญยิ้ม ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ค่าบริการ สองร้อย บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ ห้าถึงสิบ คน มีแต่ลายสวยๆ จะเอาไปใช้เองก็ดีเป็นของฝากก็ได้ น่าไปศึกษาเรียนรู้วิธีทำมากเลยครับ มาต่อกันที่การทำน้ำยาล้างจานกันครับ กับ Champ น้ำยาล้างจานด้วยสมุนไพรมะกรูด สนุกกับการทำน้ำยาล้างจานด้วยสมุนไพร โดยนางไพจิตรพานจำนง ให้บริการวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ค่าบริการ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ สองถึงห้า คน ปิดท้ายกันที่งานจักสานกับ Champ จักสานไซจากไม้ไผ่ อนุรักษ์ภูมิปัญญา อนุรักษ์จักสานไซจากไม้ไผ่ โดยนายผ่านสุขอ้วน ให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ค่าบริการ สองร้อย บาทต่อคน จำนวนผู้เข้าร่วมที่รับได้ต่อรอบ ห้าถึงสิบ คน หากใครสนใจอยากมาท่องเที่ยวศึกษาเรียนรู้บ้านมะลิวัลย์ ยินดีต้อนรับครับ